สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากันที่เมือง Lelystad นะคะ จริงๆตั้งใจมาBatavia Stad Fashion Outlet นะคะ เป็นศูนย์การค้าสินค้า Outlet ชื่อดัง มีร้านแบรนด์ดังมากมายที่ลดราคาตลอดปีเลย แต่เดินไปเดินมาเอ้า มันมีการจำลองเรือ Batavia นะคะ ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือของกองเรือ VOC นะคะ หรือก็คือบริษัท Dutch East India นะคะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นบริษัทการค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกเขาแล่นเรือไปทุกท้องทะเลและค้าขายกับทุกคน มีมาค้าขายกับไทยด้วยนะ ตั้งแต่ปีคศ 1604 เราเรียกพวกเขาว่าวิลันดา ซึ่งมาจากคำภาษามาลายูว่า Orang Belanda ที่แปลว่าชาวดัชนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์นะยังคงเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่มีการค้าขายใหญ่ที่สุดในโลกนะ ปัจจัยสำคัญคือที่ตั้งอันได้เปรียบของประเทศ ซึ่งอยู่ปากแม่น้ำใหญ่สี่สายคือไรน์ มาสเชลเดย์แล้วก็เอมนะคะ